สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ วิชาสำคัญที่คุณควรรู้ก่อนที่ชีวิตจะสอนคุณ เขียนโดยดร.จูลี สมิทค่ะ แปลโดยดุษฎีสืบแสงอินนะคะ เล่มนี้จากสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ ดร.จูลี สมิท ผู้เขียนเล่มนี้นะคะ เป็นนักจิตวิทยาคลินิกค่ะ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ในการให้คำปรึกษากับผู้คนในหลากหลายแวดวงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้บริหารระดับสูงในองค์กรต่างๆ ผู้ประกอบการนักกีฬาอาชีพ แล้วก็บุคคลทั่วไปค่ะ ดร.สมิทนะคะ ถือได้ว่าเป็นนักจิตวิทยาที่ได้รับการยอมรับแล้วก็มีชื่อเสียงค่ะ เธอมีแพลตฟอร์มออนไลน์ที่มีผู้ติดตามมากกว่า สาม ล้านคนนะคะ แล้วก็เป็นที่จับตามองของบรรดาสื่อใหญ่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี หนังสือพิมพ์ The Times นะคะ รวมถึงนิตยสารต่างๆ ที่ก็อยากจะคว้าตัวเธอไปสัมภาษณ์ค่ะ ด้วยประสบการณ์มากมายจากการบำบัดผู้ป่วยเนี่ยแหละค่ะ ซึ่งเธอก็มองว่าคำแนะนำเหล่านั้นที่เธอให้ผู้ป่วยไปเนี่ยนะคะ มันไม่เพียงแค่ใช้ได้ดีกับคนป่วยเท่านั้นค่ะ แต่ถ้าคนทั่วไปเนี่ยนำเอาสิ่งเหล่านั้นไปปฏิบัติเนี่ย มันก็สามารถจะช่วยให้สภาพอารมณ์แล้วก็จิตใจเนี่ยมีความสมดุลขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วก็รู้วิธีจัดการกับสถานการณ์ต่างๆได้อย่างมีประสิทธิผลค่ะ ในเล่มนะคะก็เลยเต็มไปด้วยแนวทางและการฝึกทักษะที่จะช่วยให้เราเนี่ยเติบโตขึ้นค่ะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ยากลำบากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูหนึ่งในทักษะที่ดร.สมิทให้ไว้ในหนังสือเล่มนี้กันค่ะ ข้อแรก การที่เราจะเปลี่ยนวันแย่ๆ หรือวันที่เราจิตตกให้มันเป็นวันดีๆได้เนี่ย ก็คือการใช้วิธีตัดสินใจที่ดี ที่ไม่ใช่การตัดสินใจที่สมบูรณ์แบบนะคะ แต่มันหมายถึงการตัดสินใจที่จะทำให้เรามุ่งไปยังทิศทางที่ต้องการ โดยไม่จำเป็นต้องส่งให้เราไปถึงเป้าหมายได้ในทันทีค่ะ ข้อที่สอง วิธีการหล่อเลี้ยงแรงจูงใจเพื่อให้เราสามารถกระตือรือร้นในการลงมือทำอะไรบางอย่างจนประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีเคล็ดลับอยู่ ห้า ข้อด้วยกันค่ะ ข้อแรก เคลื่อนไหวร่างกาย ในวันที่หมดแรงจูงใจเนี่ยนะคะ การออกกำลังกายแค่เพียงนิดหน่อยเนี่ยก็ทำให้แรงจูงใจสูงขึ้นได้แล้วค่ะ ต่อให้วันที่หมดกระจิตกระใจแค่ไหนนะคะ ก็ต้องฝืนตัวเองให้ได้ค่ะ เพราะนี่คือการปูทางไปสู่การเป็นผู้ชนะในทุกๆเรื่องค่ะ ข้อที่สอง ระลึกถึงเป้าหมายอยู่เสมอ ถ้าเราไม่หมั่นระลึกถึงเป้าหมายเพื่อย้ำเตือนตัวเองนะคะ แรงจูงใจมันก็จะหายไปอย่างรวดเร็วค่ะ ข้อที่สาม ทำให้เล็กค่ะ แต่สม่ำเสมอ เพราะความก้าวหน้าและชัยชนะเล็กๆระหว่างทางเนี่ยแหละค่ะ มันจะทำให้เรามีกำลังใจอยู่ตลอดเวลา ข้อที่สี่ อดทนต่อสิ่งล่อใจ ความอดทนต่อสิ่งล่อใจเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเรามีภาวะร่างกายและจิตใจที่ไม่เครียด ดังนั้นนะคะ เราต้องกินให้ดี นอนให้พอ พักผ่อนให้เหมาะสม จิตใจถึงจะมีแรงต้านทานต่อสิ่งล่อใจค่ะ ที่มันจะมาทำให้เราเนี่ยหันเหออกไปจากเป้าหมายใหญ่นะคะ ข้อที่ห้า การไม่ตำหนิตัวเองถ้าเราจะทำพลาดทำผิดไปบ้างนะคะ การเห็นอกเห็นใจตัวเองและให้กำลังใจตัวเองเมื่อล้มเหลวเนี่ยมันจะทำให้เรามีแรงจูงใจอย่างต่อเนื่องค่ะ นี่เป็นแค่ตัวอย่างนะคะ ในเล่มเนี่ย ดอกเตอร์สมิทยังมีเรื่องราวแล้วก็วิธีการฝึกทักษะให้กับตัวเองอีกเยอะทีเดียวค่ะ อย่างเช่น จะทำอย่างไรที่จะบังคับตัวเองให้ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำในตอนนั้น อืม การเปลี่ยนแปลงชีวิตครั้งใหญ่มันควรเริ่มจากตรงไหน อ่ะ วิธีการจัดการอารมณ์และความโศกเศร้าต้องทำยังไง ถ้าเราจะต้องรับมือกับคำวิจารณ์หนักๆเนี่ย เราควรจะวางตัวแบบไหน นอกจากนั้นยังมีเรื่องของการ เอ่อ กำจัดความวิตกกังวลนะคะ ความกลัว ความเครียด แล้วก็วิธีส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือหากทุกอย่างมันถาโถมเข้ามาหาเราจนรับมือไม่ไหวค่ะ แนวทางทั้งหมดในเล่มนี้นะคะ ล้วนมีหลักฐานทางการวิจัยเนี่ยรองรับว่าสามารถใช้กับการปรับสภาพอารมณ์ของคนทั่วไปได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าได้จริงค่ะ เล่มนี้นะคะ ไม่ใช่ยาที่ต้องกินตามแพทย์สั่ง แต่มันคือทักษะชีวิตที่จะทำให้เราเติบโต และเป็นเหมือนเครื่องมือนะคะ ที่จะทำให้เรานำไปใช้กับชีวิตได้ทุกเมื่อค่ะ ถ้าสถานการณ์ในชีวิตมันเปลี่ยนไปนะคะ จนกระทั่งส่งผลต่อภาวะอารมณ์ความรู้สึกและสภาพจิตใจ มีเล่มนี้อยู่ข้างๆ อุ่นใจค่ะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในชีวิตก็ตามค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ